ล็อกตู แต่ผมก้าวโกงเดียวกันไรเทียนอ่ะ กูไม่ได้กูเจ๊งๆอยู่กูแต่งตายโอ่งแล้วกูก็เจ๊งๆอยู่ขันละกันแล้ว ในปันปือจูได้แล้วจูแล้วแหละ ตำปลือ พี่แก้ว โอ้โหโตมึงโบโดราใจ พอมึงเป็นโนราใจรู้ กูยอมรับว่าพอกูเป็นโนรา แกทำดีพอกูทำโนรา เวลาดูคนไม่เคยมารับ แกรำคนแกหลักรำคนเดียว ฮะ แกหลักรำคนเดียวตายในเครื่องเลย ตายในเครื่องโนราตายในเครื่องสี หลักรำเปลือหลักรำไอ้ม้วนอ้าว ตายในเครื่องที่ตายกาเครื่องเลย พี่สัตว์ ตำเปลือนี่ กูส่งสมอตัวเดียว ส่งสมอโนรา ลองแรกที่เดี๋ยวกูลอง ลองแรกแต่โต๊ะควาย10 กูสั่นแรกก่อน ทำไมอ่ะเพชรอ่ะเพชร ก้าวเลยไหมพอย้องไว้ตันก้าวเผือก พอย้องไว้นั่นต่อก้าว เนื้อไตตอนนี้มันจำก้าวจงหาย ช่วยสันเตี้ยแก้วได้ เราก็จ้องไอ้โต้ เห็นมึงจันกูช่วยจันจีตายโอ่งเปลือ เอาจันหลาโตมึง เหนื่อยฮะช่วยกู ว่าเราก็จงบาดอยเดียนก้าวปลือโต๊ะกับกลุ่มหม้อ เอาจันหลา มาแล้วมาแล้ว อยากพอมาใจโลกตามได้มั้งไปตามได้พอไปแล้วพอ น้อยก็แล้ว รุ่นตกลง มาดิ ใส่มาดิ แล้วอะไรรอดิ เลยเห็นแหล ดูแต่ดู อยากคบที่ แกย้ายกันก่อนเดี๋ยวนะ ให้ไรแกกี่ก้านกันนักหน้าหันไปแล้วมั่งไอ้ใจเปรตนู่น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 หันไปแล้ว ให้แกรบรากูเตะกวักมึงไว้อยู่ไหนเนี่ย รบรากูเตะกวักมึงไว้ ไม่รู้รบราไหนกูคนหนึ่งกูจำเป็นบางนี้ ของแกนี่รบราเตะกูกวักมึงกูใจได้องมาของที่ อะไรอะพี่ทอง ไม่ต้องกลัวหรอก ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก โอ้ นี่ท่านเป็นใครเหรอ เราเจอว่าพี่เอ็ด ใจเย็นตายอะครับ ตุ้งแตก จำไทยจริงว่าตุ้งแตก ท่านมาทำไมเหรอ มาช่วยสู้ แล้วคนหลัง ข้างหลังนั้นเป็นใคร ทำไมถึงตายนะครับ เบรกไม่กิน แหกโค้ง แควนหลวงพ่อคูณแล้ว แต่พอตายหลวงพ่อคูณใจช่วย กูไปตามมาหลวงพ่อตอนผมขับรถแหกโค้งทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยผม แล้วแกว่าเพื่อครับ กูจะช่วยมึงได้ยังไง กูก็ตกใจโดดลงได้แหกรถล้อบัด ปล่อยมาช่วยจู้หรอก และจะบอกว่าคนที่ลักพวงมาลัยจวนคือใครบอกมาเลยครับ ผมอย่าไปฆ่ามันเลยครับบอกมาเลยกูไปกันไม่ท้องไอ้แก้ว กูกันไหนโต้ไม่ท้อง กูไปแต่เพียงผู้เดียว มันลักมาเลยไปจากกูแสดงว่ามันเหยียดย่ำศักดิ์ศรีของกูแล้วกูจะแตกมันเลยกูกันไม่ต้องสู้อยู่เฉยๆสู้แล่กูอย่างเดียวแล่กูนี่ว่ากูแตงปลื้อดิ ใครเลยครับที่ขโมยพวงมาลัยมันเป็นยักษ์หลกนายเคยไปกี่คนรวดแล้วที่ ไปแกพอได้อุ่นๆกัน ใช่แกเมารถแล้ว แค่แรกนุ้ยไปแต่ทวน ยักษ์นั่นตะกูล เป็นโลกยักษ์แก้โล ยักษ์กันแหละ ทีนี้จู้ไปเอาพวงมาลัยขึ้นหลก เราต้องซ่านกว่ายิ่งจะแต่งงานกับยักษ์ไม่ได้จู้จะต้องไปกว้างหน้าแต่ก่อนครับ แล้วผมจะสู้กับเขาได้ยังไงกาตาสู้ยักษ์ยังลูก อิตีกิตีกิตี โจ้ซื้อกับอีแตก ก็อีตี แต่ก่อนที่จะได้กาตาก็ต้องตอบคำถามเดี๋ยวก่อน พุทธังกระนังกัจจามิคืออะไรพุทธังกระนังกัจจามิคือมนุษย์เราตามเลย ธัมมังกระนังกัจจามิ คืออะไรธัมมังกระนังกัจจามิคือมนุษย์เรามีคำสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้พึ่ง เป็นขี้พึ่งเพื่อเรา ก็เป็นตีพึ่ง คำสอนของพระพุทธองค์เป็นตีพึ่ง ทุกไปหลกขอบคุณกับไอ้แก้วดูอ๋อ เอากู้นั่นก็แล้ว จังกังกะนังกะจามิ <laughs> จังกังกะนังกะจามิคือมนุษย์เรามีจังกังเป็นที่พึ่ง แต่พึ่งไรจังกังฝ่ายเขาเลย คนรวยได้บินไปเที่ยวต่างประเทศมีความสุขแต่คนจนทำไม่ได้ เขาตั้งกังแกรังเคยได้เนี่ย คำว่าสังกังในที่นี้คือพระสงฆ์ อ๋อสังกังกับพระสงฆ์แห่งเดียวกัน อันในวันก่อน <laughs> พระสงฆ์มาอยู่ในคนก้ากูบนไหนไปไม่ไปกูสีมาบนไปเลย ชาติเทศมาจำวัดแกรังค่อยเหมือนกันนี่ตาย คนเรื่องเร็วนะ ให้กูไปไหมแม่ไป ไปแต่กูให้ควันนักแรม ควันเลยหนึ่งควันรามมาทุนดิ โลว่าจะกันตอนนี้ควันรามมาทุน รามมาทุนนั่น อีกควันเมกลาจำได้ไหมตอนนั้น ทั้งรามมาทุนนั่นเดียวแก้วที่เมกลาให้เมกลานั้น ป้าแก้ววิ่งรามมาทุนนี่เอา รามมาทุนนี่เอาแก้วเมกลาไม่เอา รามมาทุนหยิกตามป้าเล่าโซดาน้ำแกงไม่เอาแก้วหนูออก คนแก้วก็แล้วกูจ้า แก้วน้อยอย่างนี้แก้วจ้าระปัดนึกแต่เมกลาตื้อโอ้ตัวแก้วเล่า ในแล่ที่ควัน ควันสักจิตควันแข็งแข็งต่ำกับเล็กเลยดิ ซับร่างก็ก้อยกาดังพลิ้นดิ ควันนี้ ในแหล่ที่ แข็งแรงแข็งแกร่งนั้นป้าไปจับกับกองเผือนกองเผือนเปได้ แล้วนี่ใจเย็นแว่งนิดหนึ่งแล้วแกริมหลังอ่ะ แต่คืนแล้วตั้งไว้จ้องตู ไม่รู้นู้แม่งจับเกล็ด แหม จับร่างรถก้อยกับมันโชควันนู้ กันเรือกูมาให้ไปไหมพี่กระจายแข็งแรง ทำได้ตะกี้ตีกันพี่แข็ง ตามมา ตามของง่ายๆถ้าพี่ตอบได้ กูไม่ไปแต่ถ้าพี่ตอบไม่ได้กูไปยัน ไปกูที่ตอนนี้ กูถามว่าคนกับจางใจเย็นก้าไม่เต่ากันนะ คนตัวใหญ่เจ้ก้าจางตัวเล็กมันโตก้าสัตว์ในตัวเล็กก้าหน่อยว่าสัตว์ในตัวใหญ่ก้ามากปิด เขียว หอกเปลือให้อันก้าเปียดว่าจางก้าได้จากเบิร์น ให้อันปลาตัวยาวจัดในตัวยาวก้ามากแล้วดูบองล่ายาวว่าคาบมาจากข้านึง ให้มันไปได้มันไปตาไปอะทองรึน ผมยกรอเลยไอ้ตาวันบดที่ โอเซลวีเซตได้กองดี ที่ปีกา เซลวิเซตได้กองดีที่ปีกา เราจะทำลายยักษ์ซะ ไงจีว่ามันตักใจ มานบนายบากหน้ารีบฆ่าใครตั้งไว้ในดงป่า แล้วแก้วตึงตาโยกี ตั้งเอาไว ในดงป่า แล้วแกวตึงตาโยคี ท่านอาจารย์รอคอยการกลับมาของจิตสาว บัดนี้เกินกว่า10 วันแล้ว ที่ทิพย์กุบลจากวัดของท่านอาจารย์ไป ท่านอาจารย์จึงได้เรียกนายพูนแก้วและนายเปียกเข้ามาตรงนี้ ก็พูดคุยอะไรกันท่านผู้ชมติดตามต่อมาสิครับ ก็นั่งรอคอยไล่เวลา แต่เธอไม่กลับมาวัด พอรอคอยไล่เวลาแต่เธอไม่มาวัด บ่งชี้ชัดในตอนนี้ คงต้องมีปัญหา บอกให้ไปช่วยคนเพื่อหวังผลศรัทธา แต่หน้าบนไม่กลับมา พาให้น้อยใจ เพื่อผลแก้วนี่10 เรือวันแล้วครับ ปันนี้กับท่านอาจารย์ผมตาม เธอต้องตามไปอยู่แล้วแต่กันและปัญหามัน อันแต่ว่าถ้าตามกลุ่มไม่กลับนะ ถ้าไม่กลับปันนี้เธอว่ากาตาเรียกกลับต้องใจกันสุดท้ายแล้ว กาตาแต่กูไอ้ กาตาใช่เรามึงไงโอ้ก็ลุยกาตากู กาตากูไอ้อยู่ที่กันลุยอันกาตาแต่บ่มกลวยไอ้ทุกเร็วก็มี กาตาได้บ่มกลวยไอ้ทุกเร็วอ๋อ มีหรอกว่าเพื่อพุทธังทุกตัมมังทุกจังกังทุก บ่มวันนี้พรุ่งนี้ทุก แต่ว่าเนี่ยต้องตัดกลวยบ่มวันนั้น แต่ลุงเจ้าทุกแมน แมนแล้วกันบ่มวันนั้นลุงเจ้ามันทุกกันแล้ว มันจะเป็นวันการปลื้อเหลาหรอก ถ้าสมมติว่าน้องติบอุบลไม่กลับว่ากาตาดอกว่าปลื้อกับ ว่าตามนะกับพุทธังแรงอนพุทธังแรงอนตัมมังแรงอนตัมมังแรงอนจังกังแรงอนจังกังแรงอนหอนโดยเทวดาจ้อนหอนโดยเทวดาจ้อนหอนโดยพุทธังตัมมังจังกังหอนโดยพุทธังตัมมังจังกัง จำได้นะกับ พุทธังแรงอ่อนว่าตั้ง แกนจอนมึง พุทธังแรงอ่อนพุทธังแรงอ่อน ทำมังแรงอ่อนทำมังแรงอ่อนจังกังแรงอ่อนจังกังไก่อ่อน ปาตายเดี๋ยวก่อน ปลาอ่อนกินดี